พร้อมแล้วพร้อมแล้ว พร้อมแล้วมาดูผลงานเดิมของเรา กลุ่มที่จะเสร็จแล้วถ้าเราสำรวจผลงานการนำเสนอและแบ่งปันด้วย Google Sites เราจะพบว่าเราต้องมี ให้แต่ละกลุ่มเข้าไปที่งานกลุ่มของตัวเองนะไปงานของชั้นเรียนแล้วก็ไปที่ หัวข้อที่6 6.1 โอเคมีคนกดส่งแล้ว สุดยอดเลยนี่เลย ให้แต่ละกลุ่มไปที่ไฟล์ของกลุ่มของตัวเอง ไปที่ไฟล์ของกลุ่มตัวเองสำรวจดูว่าเราทำสิ่งต่อไปนี้หรือไม่ถ้าเราทำแล้วแสดงว่างานเราเสร็จมาตามขั้นตอนแล้ว เราเสร็จมาตามขั้นตอนแล้ว รอบแรกของเราก็คือมีเมนู5เมนูถูกไหม สำรวจดูว่าครบไหมมีเมนูย่อยในการใช้เทคโนโลยี4เมนู มีเมนูย่อยในการใช้เทคโนโลยี4เมนู ขอเมาส์หน่อยขอเมาส์ มี4เมนู อันที่2มีเมนูย่อยการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยี3เมนู อันนี้ตัวทานของตัวเองนะ แล้วก็มีเมนูผลกระทบและผู้จัดทำทีนี้ในเมนูหน้าแรก เรามี layout เตรียมไว้3บล็อก3บล็อกนะ แล้วก็ มีรูปภาพ มีรูปภาพมีรูปภาพ ที่สัมพันธ์กับหัวข้อมีเนื้อหาสั้นๆมีเนื้อหาสั้นๆพร้อมปุ่ม ปุ่มกดเข้าไปอ่านเนื้อหาอันนี้ ปุ่มกดเพื่อจะไปอ่านเนื้อหา โอเคนะ ปุ่มกดของอันที่ หนึ่งก็คืออันนี้ใช่ไหมปุ่มกดของอันที่หนึ่งอันนี้ มันก็จะมาอ่านเนื้อหาของการใช้เทคโนโลยี ปุ่มกดของอันที่สอง ก็จะไปอ่านเนื้อหาของการเปลี่ยนแปลง ปุ่มกดอันที่สามก็จะไปอ่านเนื้อหาของ ผลกระทบอันนี้นะสำรวจของตัวเองเรียบร้อย ได้ทุกอันเลย มาการใช้เทคโนโลยีเราก็จะมีบล็อก4บล็อกทำเหมือนกันเลย มีรูปภาพที่เกี่ยวข้องมีเนื้อหาสั้นๆแล้วก็ปุ่ม เพื่อจะเชื่อมมายัง เมนูของเราเห็นไหมอันนี้เรามี4 อันแรก มันก็จะ สัมพันธ์กับ การแบ่งปันเวลาเรากดปุ่มกดเพิ่มเติมของเราเนี่ย มันก็จะกระโดดมาที่เนื้อหาทั้งหมด พูดง่ายๆก็คือ ตัวที่มีเมนูย่อยจะมีเนื้อหาเตรียมเอาไว้ ตัวที่มีเมนูย่อยก็จะมีเนื้อหาเตรียมเอาไว้ โอเคอันนี้ เรียบร้อย กลุ่มไหนเสร็จแล้ว มีกลุ่มไหนเสร็จแล้ว ทีนี้ในเนื้อหาย่อยอันนี้เลย เนื้อหาย่อยที่เราต้องทำถูกไหม ดูขอ เนื้อหาย่อยที่เราต้องทำเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็คือเราต้องทำ4หัวข้อนี้3หัวข้อนี้แล้วก็ผลกระทบ โอเคไหม มาดู กูพูดคนเดียว กลุ่มนี้เรียบร้อยเลยโอเค มาพร้อมผู้จะทำเรียบร้อย ปกติอันนี้ครูคอนเซ็ปต์ผู้จะทำนี้ ที่คิดไว้ก็คือ อาจจะบอกช้าไปหน่อย ไม่ต้องบอกชื่อให้เอาแต่รูปมา เอาแต่รูปมา ชื่อหรืออะไรเราจะมาเก็บไว้ตรงนี้ ตรงนี้ เดี๋ยวเราทำวันนี้แล้วก็แชร์ พอแชร์ไฟล์ หรือว่าเผยแพร่เราก็กดเอาไฟล์ที่ได้กดส่ง ใน Classroom เราก็จะเสร็จ มาดูกลุ่ม5เรียบร้อยเลยกดเข้าไปดู ดูกลุ่มของกลุ่ม5นะวิวดู นำเสนอและแบ่งปัน นั้นมีรูปอ่ะ กลุ่ม5มาแล้ว มาช้าไปหน่อย โอเค ส่วนใหญ่การที่มันมาช้าคือ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันมาช้ารูปเราใหญ่ เน็ตครูช้ามีสองอย่างอยู่อย่างนั้นเนี่ย แสดงว่าเรายังไม่ใส่เนื้อหาเลยเรายังไม่ใส่เนื้อหา เรายังไม่ใส่เนื้อหานะกลุ่ม5เนื้อหาที่เราต้องช่วยกันหาก็คือนี้เลย เนื้อหาที่เราช่วยกันหานะ ช่วยกันหาคือเนื้อหานี้ รวมแล้ว8เนื้อหา ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว นี่4 3แล้วก็1การแบ่งปันการนำเสนอการใช้เทคโนโลยีจริยธรรมยุคของดิจิทัลปัญญาประดิษฐ์เทคโนโลยีหุ่นยนต์และก็ผลกระทบ อันนี้เนื้อหาที่เราต้องค้นคว้า กลุ่ม5ยังขาดเนื้อหานะเป็นงานของอาทิตย์ที่แล้วที่ต้องมี ดูกลุ่ม 4 กลุ่ม
ทำแล้วบางหัวข้อค่ะ
อ๋อทำแล้วบางหัวข้ออ๋อโอเคไม่เป็นไรเราก็รวบรวมใส่ได้เลย อันนี้มีแต่งภาพด้วย เยี่ยมเลยอ๋อมีแก๊ง ครบทุกแก๊งเลยเยี่ยมเลย ไหนแล้วเขาดูตรงไหนของเรา เมนูเอาเมนูอยู่ตรงนี้เราสามารถแอบเมนูด้านข้างได้ นี่ เราแอบข้างๆ เราสามารถแอบข้างๆได้มันมีสองรูปแบบก็คือ มีเมนูที่อยู่ด้านข้างกับเมนูที่อยู่ด้านบน โอเคนะ รูปแบนเนอร์อันนี้ครูไม่ได้สอนส่วนหัว รูปแบนเนอร์เราสามารถใส่แบนเนอร์ก็คือกรอบอันแรก ข้างบนเลยเราสามารถใส่ได้และปรับความสว่างได้เหมือนกัน Analysis เห็นมีเพื่อนใช้ก็เลยแนะนำให้หน่อยอันนี้คือ เหมือนสถิติของเราอ่ะ ใครบ้างที่เข้ามาดูไซต์เรา มีปริมาณเข้ามาดูกี่คน อ่ะเป็นสถิติอันนี้สามารถดูได้ โอเค อันนี้แล้วแต่นะครูไม่ได้แนะนำที่ครูแนะนำแถบด้านบนเพราะจะให้เห็นว่ามันมีเมนูอะไรแค่นั้นเราสามารถปรับได้ เราจะวิวดูตรงโอเคกลุ่ม 4 นี่เลยกลุ่ม 4เขาก็จะมีเมนูด้านข้าง ถ้าเราดูแบบแท็บเล็ตเมนูด้านข้างมันก็จะ แอบเข้าไป ถ้าดูในคอมพิวเตอร์มันก็จะอยู่ด้านซ้าย มือถือมันก็จะเป็นเหมือนแฮมเบอร์เกอร์ แล้วก็ ชื่อตรงนี้ น่าจะมีนะ แต่ว่าเรา เป็นสีขาวหรือเปล่า ปกติมันจะมีชื่อตรงนี้เราสามารถใส่ชื่อก็คือกลุ่มนี้ก็ได้ อ่ะเราลองดูผู้กดอ่านเพิ่มเติมการนำเสนออ่ะก็มีข้อมูลการนำเสนอโอเคนี่เพื่อนใส่ข้อมูลแล้วเยี่ยมเลย ไม่ต้องเอาเยอะแต่มีในข้อสอบเนี่ยปกติมันจะมีข้อไอชื่อแบบนี้แต่ในมือถือเรา <laughs> มันไม่เห็น มันอาจจะยาวไปแล้ว โอเคเรียบร้อย ดูให้ครบทุกอันดูให้ครบทุกอัน ดูกลุ่ม3ดูกลุ่ม3กลุ่ม3ยังไม่ได้ใส่ ผู้จัดทำสามารถใส่ได้เหมือนกลุ่ม4เมื่อกี้ แต่มีข้อแม้อยู่เอาครูเป็นหน้าแรกก่อน มีข้อแม้อยู่ว่า ไม่ต้องใส่ชื่อก่อนก็ได้เราใส่ชื่อเล่นก็ได้ไม่เป็นไรอันนี้ ชื่อรายละเอียดจริงๆครูจะให้มาไว้ ผู้จัดทำตรงนี้ เพื่อนเตรียมไว้แล้ว แต่ว่ายังไม่ทำนะ เดี๋ยวใส่ให้ ข้อมูลผู้จัดทำอันนี้เลย ส่งไปในโน้ต สำหรับวันนี้สำหรับงานวันนี้ ข้อมูลผู้จะทำวันนี้ ใครจะเรียงจากเลขที่น้อยไปหามากมากไปหาน้อยหรือสลับกันก็แล้วแต่ใช้ได้เลย สำหรับหนึ่งคนนะหนึ่งคนที่เป็นสมาชิกเราเอา concept ตามนี้เลยคือมีรูป ชื่อสกุลชั้นเลขที่ข้อดีการรู้จักเทคโนโลยีเราคิดว่ามันมีอะไรมากตอบสั้นๆในผู้จัดทำนะอาชีพที่เราฝันจะเป็นแล้วก็สิ่งที่ชอบคติประจำใจมีเฟซมีเมลใส่ลงตรงนี้ ใครจะแต่งด้วย PowerPoint แล้วเป็นรูปทั้งแผ่นเลยก็ได้แล้วก็เอามาแนบลงในไซต์ของเราก็ได้แล้วแต่นะ แต่ให้เร็วก็คือพิมพ์ลงไปเลย ใส่รูปหนึ่งรูปแล้วก็พิมพ์จัด layout ตามชอบเลยของเรา เลือกเอาเลยเลือกเอาเลย หรือใครจะใช้เป็นลักษณะภาพหมุนแบบนี้ก็ได้ เราสร้างทุกคนสร้างเป็นรูปภาพของตัวเองมา ทำของเขานะไม่ดีอ๋อทำของครูดีกว่าอันนี้ ตัวภาพหมุนครูทำภาพหมุนให้ดูนะ เหมือนภาพหน้าเลขของเว็บส่วนใหญ่นั่นแหละสมมุติเลือกรูปมา5รูป อาจจะเป็นรูปประวัติเราหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราทำเสร็จมาแล้ว เรากด Open เนี่ยเราก็แทรกมันจะเป็นภาพ สลับทีละคน สามารถขยายได้ ขยายมากก็ไม่ดีถ้ารูปเราเล็กเกิน โอเคเราก็ใส่ชื่อของเราไป มันก็จะออกเป็นลักษณะ ผู้จะทำ เอาครูแทรกไว้ตรงไหนเอามาแล้วมาช้าหน่อย มันจะมีปุ่มให้กดหรือว่าให้มันเว้นให้มันเล่นไป เรื่อยๆก็ได้ เนี่ยจะมีปุ่มให้กด หรือให้เล่นเองอัตโนมัติเราก็คลิก แล้วก็ ตั้งค่าเอา เราตั้งค่าเอา เริ่มอัตโนมัติมันก็จะเล่นในเวลาที่เราเตรียมไว้ สลับกันไปมา ช้าเร็วแล้วแต่เราอัปเดต อันนี้ตัวภาพหมุนลองเล่นดูมันก็จะแวบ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 เราอ่านทันไหมแล้วแต่เรา โอเคนะอันนี้คือรูปแบบของผู้จะทำเราใส่ได้เลย ทีนี้ ถ้าทำผู้จะทำเสร็จแล้วทำเนื้อหาเสร็จแล้ว เนื้อหาต้องมีข้างในอย่าเป็นว่างเปล่าๆแบบนี้ว่างเปล่าๆแบบนี้ไม่มี มาดูกลุ่มหนึ่งหน่อยกลุ่มหนึ่งเสร็จยังเนื้อหา ธรรมดาเราก็กดข้างนี้เร็ว ใส่ความหมายความเป็นมา ใส่เนื้อหาประโยชน์สรุป โอเค ใครทำเดี๋ยวอ่านเจอข้อสอบเดี๋ยวก็รู้ว่ามีข้อสอบครบทุกเรื่องที่อยู่ในนี้วันนี้ครูส่งข้อสอบให้ด้วยแต่ว่าไม่จำเป็นต้องสอบวันนี้ ให้เวลา1 อาทิตย์เลยเปิดหนังสือค้นคว้าตามอินเทอร์เน็ตได้เลย ที่คิดว่าถูกที่สุด เรามาคลิก ไล่ทีละหน้าเลยว่าหน้าเราไหนเราเสร็จแล้ว การที่ภาพแต่ละภาพมันโหลดช้าเทคนิคก็คือ เราต้อง ทำภาพให้เป็น standard เขาเรียก เวลาเราคัดลอกมาภาพมันจะใหญ่จะเล็กแล้วแต่เราต้องรู้จักแต่งภาพ ถ้าจะให้ไซส์เราดีนะอันนั้นเราค่อยไปปรับปรุงเอา โอเค ครบมาเลยกลุ่มหนึ่งเรียบร้อย เหลือแต่ ก็จะทำ อ๋ออันนี้ใส่มาแล้วเตรียมไว้แล้วแบบนี้แล้วก็ใส่ข้อมูลตามที่ครู ต้องการเนี่ยอยากให้รู้ไว้ ว่าชื่อเราชั้นเลขที่อะไรใส่มา ของแต่ละคนนี่ รูปหล่อๆชื่อใส่แล้วชั้นเลขที่คัดลอกมา ใส่ที่ปณิธาน ทีนี้เราก็เติมเอาแต่งสี ได้เลย โอเคนะอันนี้เพื่อนเตรียมไว้แล้วกลุ่มหนึ่งเรียบร้อยเลย กลุ่มสองล่ะกลุ่มสอง กลุ่มไหนยังไม่ดูที ครบแล้วนะครบแล้ว โอเคกลุ่มสองก็มี เรียบร้อยสวยงามอ้าวทีนี้พอทำถึงขั้นผู้จะทำเสร็จแล้ว ผู้จะทำเสร็จแล้วเรามีวิธีการ ขั้นตอนสุดท้ายนะขั้นตอนสุดท้ายการเผยแพร่สำหรับวันนี้ ทำผู้จะทำแล้วก็ทำเผยแพร่คลิกที่ปุ่มเผยแพร่ คลิกที่ปุ่มเผยแพร่ชื่อเว็บของเรา อันนี้เราตั้งชื่อเว็บ ซึ่ง ชื่อตัวนี้ จะเป็นชื่อที่เราใช้ในการเผยแพร่ โอเคไหมเราอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะเราเปลี่ยนก็ได้ เราเปลี่ยนก็ได้มันจะบอกว่าเราใส่ชื่อไหนได้บ้างห้ามซ้ำถ้ามีคนใช้แล้วมันจะไม่ได้ มีคนใช้แล้ว เนี่ยมันจะบอกว่ามีคนใช้แล้วแสดงว่าครูเคยทำไซต์ อยู่ใน https://site.google.com/st2.ac.th/manas อันเนี้ย ครูเคยทำไว้แล้ว มันจะไม่ให้ใช้พูดง่ายๆว่าซ้ำ เพราะฉะนั้นครูก็ทำตาม ชื่อของครู example ม564 นี้แหละ เพราะฉะนั้นอันนี้จำไว้ถ้ามันได้แบบนี้ จำไว้คัดลอกไว้ก็ได้ คัดลอกไว้ก็ได้ หรือไม่คัดลอกก็ได้เดี๋ยวมันมีอีกวิธีที่จะให้ดูโอเคตามนี้นะได้แล้วเสร็จแล้วมากดจัดการ ถ้ามันขึ้นแบบนี้แสดงว่าไซต์ของเราตัวนี้ถ้าเราเผยแพร่ไปแล้ว คนที่ดูได้จะดูได้เฉพาะคนที่มีเมลอยู่ในองค์กรของ st2.ac.th หรือว่า ทุกคนในโรงเรียนสุราษฎร์ธานี 2ถึงจะดูได้พูดง่ายๆถ้าคนอื่นดูไม่ได้ แต่เราต้องการให้ทุกคนทั่วโลกดูได้หมดเลย ทั่วโลกดูได้หมดเลยให้เรากดคำว่าจัดการ กดจัดการ มันจะโผล่หน้าแชร์กับผู้คนและกลุ่มขึ้นมาให้กดที่ ลิงก์ข้างล่างนะที่ลิงก์แล้วก็เปลี่ยน กดเปลี่ยน ให้กด อันนี้เลย สาธารณะ ที่แถบเว็บไซต์เผยแพร่ มันจะมี กลมๆอยู่ทันไหมทันไหม กลมๆอยู่แล้วก็เลือกสาธารณะ ถ้าเราเผยแพร่แล้วหน้าต่างนี้เราจะเห็นครั้งเดียวนะเห็นครั้งเดียว <laughs> คุณจะทำซ้ำให้เธอเห็นลักษณะนี้ไม่ได้มันจะกลายเป็นการแก้ไขแทนโอเคนะ ครูเกิด สาธารณะ เรียบร้อย กดเสร็จสิ้น กดเสร็จสิ้น เราก็จะได้ไซต์ตามนี้เลยกดเผยแพร่ทีนี้ กดเผยแพร่ เรียบร้อยแสดงว่าไซต์ของเราตอนนี้ ของครูตอนนี้นะที่เสร็จบ้างไม่เสร็จบ้างเนี่ย มีหน้าตาแบบไหนคลิกตรงลูกศรเมื่อก่อนที่เราสังเกตไหมก่อนที่เราจะกดเผยแพร่ มันยังไม่มีลูกศรถูกไหมหลังจากเรากดเผยแพร่เสร็จแล้วมันจะมีลูกศรและทีนี้มันจะเป็นลักษณะการจัดการ ให้เรามาดูเว็บไซต์ที่เผยแพร่เข้าเมนู เว็บไซต์ที่เผยแพร่สังเกตดู ไซต์ของเราก็จะเป็น นี่เลยไซต์ของเรา ถึงตรงนี้ นี่นะไซต์นี่คือลิงก์ของเราส่วนอันนี้คือเรากำลังอยู่หน้าไหน เรากำลังอยู่หน้าของยุคดิจิตอล แต่ถ้าเราคัดลอกทั้ง ภาษาไทยนี้ไม่แนะนำเพราะอะไร ลองมาดู มันยาว ภาษาไทยจะถูกแปลเป็นภาษา มันจะเป็นโค้ดของ อีกรหัสภาษาหนึ่ง ซึ่งเราอ่านไม่รู้เรื่องเราอ่านไม่รู้เรื่อง ให้เราเอาแค่ คัดลอกมาถึงเฉพาะรหัสของเรา64เห็นไหมแค่นี้ นี่คือ site ของเราที่ทุกคนสามารถดูได้ทั่วโลก ทุกคนสามารถดูได้ทั่วโลก กดตรงนี้ มันก็จะอยู่ที่หน้าหลัก เห็นไหมถ้าเราใส่ slash เฉยๆมันจะอยู่ที่หน้าหลักใครเข้ามาก็อยู่หน้าหลัก เรียบร้อยเอาลิงก์นี้มากดส่งใน Classroom มากดส่งใน Classroom ปกติเรากดเปล่าๆมาถูกไหม ให้เรา มีคนส่ง เนี่ยสุชาดาส่งมามันจะเป็นเปล่าๆเพราะเรากดส่งเฉยๆให้เราแนบ ข้อความเมื่อกี้ ของกลุ่มใครกลุ่มมันนะมันจะต้องเหมือนกันในกลุ่มเดียวกันจะเหมือนจะใช้อันเดียวกัน ให้เราแนบ อันนี้แนบลิงก์นี้มา โอเคไหมแล้วก็กดส่ง ใครสงสัยไหมขั้นตอนนี้ ติ๊กตอกติ๊กตอกแสดงว่าไม่สงสัยโอเค เรียบร้อยนะเรียบร้อยทีนี้มันมีปัญหาอยู่ว่า ถ้าเราเผยแพร่ในขณะที่งานเราไม่เสร็จสังเกตที่หน้าแรกนะหน้าแรก หน้าแรกครูใส่เรียบร้อยทีนี้ครูต้องการเพิ่มรูปผู้จะทำ3รูปตัวนี้ ครูกลับมา site เดิม ครูเลือกรูป สมมุติเลือกรูปมา3รูป แทนผู้จัดทำนะแทนผู้จัดทำครูเลือกรูปมา3รูปอันนี้ วิวดู วิวดูตัวอย่าง มันมีรูป3รูปเห็นไหม แต่วิว site ที่เราเผยแพร่ site ที่เราเผยแพร่ กด enter refresh สังเกตดูมันจะยังไม่มา มันจะไม่มีข้อมูลมาแสดงให้เราเห็น เราต้องทำการถ้าเกิด site เรา มีการเผยแพร่ไปแล้วแล้วเรากลับมาแก้ไข site ของเรา เราต้องทำการกด เผยแพร่อีกครั้งเผยแพร่อีกครั้งนะให้กลับมากดเผยแพร่อีกครั้ง แต่ขั้นตอนการแชร์มันจะไม่มีแล้วมันจะเปลี่ยนหน้าตาใหม่มันจะเปรียบเทียบให้เห็นว่า ฉบับล่างของเราเป็นยังไงมันมีรูปหุ่นยนต์มีสมาชิก ฉบับที่เราเผยแพร่มันไม่มีเห็นไหมมันเป็นโล่งๆถ้าเรากดเผยแพร่ ทีนี้มาดูไซต์เผยแพร่ของเรา มันจะต้องแสดงออกมาให้เราเห็นrefresh หน่อยก็ได้ ไม่มาเลย มาแล้ว นี่ โอเคไหมอันนี้คือในกรณีที่เราทำการเผยแพร่แล้ว เราจะใช้ในกรณีที่มีการเผยแพร่แล้วเรามีการแก้ไข site เรามีการแก้ไข site ให้เรามากดเผยแพร่ซ้ำอีกทีนึง เพื่อให้ไฟล์ที่ถูกแก้ไขมันนำแสดงใน site ของเรา มันเอามันแสดงในไซต์ของเรา โอเคไหมโอเคไหมงงไหมอันนี้ งงหรือเปล่า หรือว่าทำได้ คิดว่าทำได้ เงียบเลย สำหรับวันนี้มีแค่นี้สั้นๆถ้าทุกกลุ่มทำผู้จะทำเสร็จปรับแต่งเรียบร้อยแชร์ให้คนใดคนหนึ่งทำก็ได้นะทำคนเดียวไม่ต้องทำทุกคนเพราะเราทำงานเป็นกลุ่มอยู่ในไฟล์เดียวกัน ถือว่าเป็นการแบ่งปันข้อมูลด้วย ก็ได้อันนี้ถือว่าเป็นการแบ่งปันข้อมูลให้ สมาชิกในกลุ่มด้วย แล้วก็แต่ว่าเวลาส่งให้ทุกคน มาเอาลิงก์มาเอาลิงก์ ดูเว็บไซต์ที่เผยแพร่นี้ มาคลิกเว็บไซต์ที่เผยแพร่แล้วคัดลอกเอาเฉพาะลิงก์ เนี่ยที่เป็นชื่ออย่างเดียวเอาไปส่งใน 6.1 เอาไปส่งใน 6.1 ของตัวเองของตัวเอง ของตัวเองไหนแล้วกูหาไม่เจอ6.1 ของตัวเองเนี่ยให้เราทำเครื่องหมายว่าเสร็จแล้วแล้วก็แนบลิงก์ส่งมาด้วย โอเคไหมโอเคไหม เหมือนของ สุชาดา ไม่มีแนบลิงก์ไม่รู้กดส่งอะไรมาดูด้วยดูด้วยเราต้องแนบลิงก์เมื่อกี้ เอาหายไปเลย โอเคมีใครสงสัยอะไรไหม ติ๊กตอกติ๊กตอก จบแล้วของครู สำหรับวันนี้ ไม่มีใครสงสัยเลย เยี่ยมมาก ถ้าไม่มีอะไรสงสัยเดี๋ยวมี ข้อสอบด้วยนะข้อสอบท้ายหน่วยของวันนี้ด้วย แต่ก่อนอื่นที่เราจะส่งข้อสอบครูขออนุญาต stop คลิปจะได้ไม่ยาว เวลาเราไปดู มันจะได้ไม่เบื่อนะมันจะไม่ได้ไม่เบื่อ <laughs> ดูแป๊บเดียวจบรู้เรื่อง